แม่นเห็นอย่างแม่นอย่างถือแม่นเห็นอย่างนี่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งสุดให้อั่นที่เขาแต่ว่าเพิ่นให้วัดรอบ รอบเอว
แม่สิวัดรอบเอว
เอวมันอยู่ไส รอบเอว รอบข้อแม่นบ่
แสดงว่ารอบเอวกับรอบคอแสดงว่า วันนี้เราจะมาวัดรอบเอวกับรอบคอใช่ไหม
อืมเออต้องหาปากกาก่อน
เอา เอาอย่างนี้นะ ให้วัด ให้วัดอีสากเป็นตัวสุดท้ายนะ ให้วัดอีสากเป็นตัวสุดท้ายเป็นไหมเอามันออกมาก่อนดีกว่าเฮ้ย ออกมานี่สิมาต้องมาต้องเข้าไปออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ทุกตัวเลย
ปิดประตูบัดนี้
ออกมานี่เอาออกไปทุกตัวรำคาญบักแบงมันเสียงดัง เออเออเออถีบกูถีบกูเออเออถีบกูถีบกูถีบกูเออเออเออโอ้ยเพิ่งแยกกันเมื่อกี้
นั่งลง
จมดูเถอะวะแม่แม่แม่เอาอีสากตัวสุดท้ายเด้อ
จ้า เพิ่นวัดทางไหนทางนิ้วหรือว่าทางเส้น
เอา เอาทางนิ้วกับทางเส้น กี่นิ้วกี่นิ้วรอบอกกี่นิ้วเขาก็ว่าเบิ้งเป็นนิ้วหนตัว
ก็นิ้วก็คือนิ้วตัวสิมาเอาทางนิ้วกับทางเส้นจังไดเนาะว้ายพระเจ้าย่านบ่ได้กองดากจุดกุดอยู่
จมหยางเดี๋ยวนี้ลูกเอาเอาวัดทีละตัววัดทีละตัว
เจ้าเจ้าเจ้ามาหายาย เอาเอาแหนมอยู่บ่
เอาเอาพอประมาณตัวแม่รอบอกแม่
โอ๊ยกัดหูกูอืมจะอีหยังกระดอกเดี๋ยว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 สามสิบสองเอาซ้ำนี่เนาะ
สามสิบสองบักเขาเจ้าสามสิบแม่สามสิบสองสามสิบสองจดไปสามสิบสอง
ก็รวมเนี่ย
บักเขาเจ้ารอบอกสามสิบสองพี่น้อง
เออ
เอาเลย <laughs> มัวแต่ไกลๆดอกเจ้าเอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บรอบคอรอบคอมาเสียดข้อหมาได้ฮะน่ะ
บอกว่าเอาฮัดแห้งสามสิบสองจับไว้เด้อ
สามสิบสองด้วยพี่น้องด้วยสามสิบสองสามสิบสอง
รอบข้อยี่สิบสองรอบข้อยี่สิบสอง
สามสองกับยี่สิบสอง
โอ้
สูจะเป็นอ่อนอัว มึงก็จะเป็นอ่อนอัวพอมึง ไปหาย่ายวัดชัด ยากเอาหนามาแบบว่ามาสอกมาแสก
ยี่สิบสองบ่
ยี่สิบสอง
โอ้ย
ขอสวยต่อเลยยายจ๋าขอสวยต่อเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนซื้อสวยก่อน
สามสิบสองกับยี่สิบสอง
บักเหนียว
เอาบักเหนียวตัวที่สองไอยตัวที่สาม
เหนียวจากมาเร็วเหนียวเร็วเหนีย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 วมาดูอะไรนี่เร็วเร็วปิดประตูไปผู้ใดเปิดประตู
บักเขาเจ้าเปิด บล็อกเลยพี่น้อง
เปิดประตูก็เป็น
เปิดประตู จะเป็นยาน้ำขอบางเหนียวบางเหนียวมึงมันยางน้ำพอมันแหมจะเป็นมันสะอ่อนพอมาข้างแหน่มาวัดรอบอกก่อน
อีวันมาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาอ้วนตัวสุดท้ายอ้วนตัวสุดท้ายพี่ๆเขารอลุ้นอ้วนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เร็ว
ทำไมต้องเป็นหนูตัวสุดท้ายครับพ่อคะหนูหนูตัวแรกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมา
ไปวัด เอาสวยกันก็ได้เอาสวยกันก็ได้เอาสวยกันก็ได้สวยเตรียมวัดแล้ว
เจ้า เจ้า เจ้าเฮ้ยพระเจ้า พระเจ้ายายตีนะ
ไม่เห็นอย่างกันเมื่อกี้นี่พี่น้องเมืองท่านบอ
บักเดียว บักเดียวมันจะเดียกน้ำดักใส่เขานี่เดี๋ยวนี้โอ้ยลูกสาวกูว่าได้จะคนเลยบัดนี้ยี่สิบสอง
โอ้ย ยี่สิบสองรอบคอยี่สิบสอง
อันนี้สวย
คือทอบักเขาเจ้าเลยปะรอบคอยี่สิบสองเขาสวยล่ะมึงพี่น้องพี่น้อง ความบัตรที่หนึ่งเนาะแม่แม่เบิ้งแม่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 เบิ้งบักข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
มึงอย่ามึงอย่าไปข้างใส่เขา
เออมึงไปข้าวใส่เขาหาพองบ่น้ำพอมึงได้น่ะยี่สิบสองข้าวสวยเท่าไหร่
สามสิบสี่
สามสิบสี่รอบอกสามสิบสี่
คือเอารวมใหม่ได้ได้ไหน
เอาล้วมไปเอาล้วมไปพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเขายังมีเสียงแต่น้อยเสียงเขาอยู่เอาบักเหนียวหน่อยต่อไปบักเหนียวเท่าไหร่บักเหนียวสีน้อยหรือสีใหญ่ก็พอมันพี่น้อง อันตัวอื่นนะไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าข้าวสากนี่สิข้าวเหนียวเท่าไหร่วัด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดรอบคอยี่สิบเอ็ดแมน
พอแล้วเนาะแม่เนาะเอายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดมันก็จมดูแถบบักเหนียว
เนี่ย
อันอันอันตอนที่มันยางมากโคโลเคเลแหม่ได้เท่าไหร่ได้บ่หัดอ่ะ เอาขึ้นมา ไม่เดี๋ยววัดวัดก่อนวัดก่อนดึกมือเอา
หยุด มึงงูว่ากูสิวัดมึงสิไปว้ายอย่ามาจมเด้
ยายดึงหางเหรอ
เอายี่แปดหรือยี่สิบเก้าวะ
เอายี่สิบแปด
เออยี่แปดไปไป
สุดพอดีบักกะหางมึงยี่สิบแปดตาไผพี่น้อง
มาอีอ้วน
ตาตาบักเขาเจ้าบักเขาเจ้าว่าเราบ่
ก็วัดตับงูก่อนมูเหรอ
ได้เท่าใดเอาอีบักบักบักเขาเจ้าเท่าใด
พระเจ้าอกสามสิบสองอี
แม่ มันตายแล้ว
เจ้าอกสามสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดคิ้วอีอ้วน
อ่อนคิ้วนั่นมันตายเหรอ
แม่ต้องไปวัดเอาเด้อ
ไอ้ไฟไฟทุกนั้นออกไปได้ยิน
อีอ้วนสิออกน้ำมันนี่
บอกออกมาได้ดอก
บอบอแม่วัดอีอ้วนให้มันเร็วก่อนให้มันเร็วเทียเดียวลุกขึ้นมาก่อนยายจะวัดรอบเอวให้ จะรู้ถึงความ slender แม่วัดรอบข้อมันก่อน
เป็นแผลถ้าพ่อมันเจ็บ
ไปยัง แม่เดี๋ยวแม่วัดรอบข้อมันก่อนแผลอย่างวะอ๋อที่ไปเตะปูนอ่ะปะ
อืมแผลอยู่ขาเนี่ย
เจ้าย่างไปเตะแล้ว
ว่ามันเป็นหยังวันเป็นหยังคือเจ็บมันนะ
วัดรอบคอสากก่อนนะยายเบาๆนะเบาๆนะ
โอ้ ไม่เก่งเอาเนี่ยมาให้แทนนี่ได้เก่งนั่นเห็นปะ
วัดมันต้องวัดรอบข้อตดดิ
บ่แล้ว
อย่าย่องตด
กัดหน้าล่างตากู
เอาขึ้นมา
เอาไว้แม่กูสิเอาเพชรล่างตาข้างในบัดนี้
เหลียวปะเนาะ
มันตายแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้วัด
อย่าเอารัดมากนะคะยายสาวอยากได้ชุดหลวมหลวมๆ
เอารวมๆนะลูกนะ
เอาหลวมหลวมๆค่ะ เอาหลวมหลวม
ได้เท่าไหร่
เอายี่สิบห้าหรือยี่สิบหกเก่งว่ะ
เอายี่สิบโมงใหญ่มันอันเนียนเนียนไรอีสากมันต้องเป็นไซส์สอง XL แล้ว
เอายี่นี่เนาะ ยี่สิบหกเนาะ
ๆได้ยินนะคะว่า 2XL นะได้ยินนะคะ จดไปค่ะ สาวไม่ได้อ้วนขนาดนั้น
อุ้ย
ยี่สิบหกเอ้าปาดอีสาก บักเหนียวยี่สิบเอ็ดข้าเจ้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมึงยี่สิบหกมึงคือกระโดดขามแท้
เบิ้งมานี่ เบิ้งเบิ้งมานี่เด้อเบิ้งนี่เด้อเบิ้งมานี่เด้อ
แม่เบิง อะมันนั่งเป็นกำลังใจให้เอื้อยมัน
เฮ็ดจังไดจังสิวัดได้พี่น้อง
วัด
แม่แม่แม่กับปีนเอาตัวพลิกใส่พลิกขวาหั่นแม่ต้องพลิกมันมาทางนี้ก่อน
ความขี้ขลาดของมันมันหูว่าเฮาสิวัดแต่ว่ามันนอนตาย
แม่ต้องพลิกมาทางนี้ก่อนเออ
เฮ้ยยายเบาๆ
อย่ายัน
ยายก็ทำเบาๆสิ ยายทำแรงอ่ะ ยายทำแรง ยายก็เห็นว่าสากนอนอยู่ ยายก็อย่าทำแรงสิ
โอ้พี่น้องเอ้ยมากับมัน
อ๋ออ๋อดึงเบาๆ มันบาดพุ่งนะเราบอกสากเท่าไหร่ยายสากพูดไปแล้วว่ามัน slender
ฮะ
สี่สิบสองบ่นี่สี่สิบสอง
แส
นี่
เอาสี่สิบสองเออเอารวมๆมาเอาสี่สิบสองแมนอยู่
สิบสองเนาะ
สี่สิบสองจดไปสี่สิบสอง
เออเบิ่งหมูดูมันป๊าด
หมูหมูเขาบักเหนียวยี่แปดสามสี่สามสองบักอีสักสี่สิบสอง
โหสากสี่สิบสอง
แต่ว่าแต่ว่า ถ้ารัดกับสี่สิบกันละวะ
สาก สากชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ถ้ารัดสี่สิบ
ถ้าละสี่สิบเหรอ ไม่เอายายเอาสี่สิบสอง
เออสี่สิบสอง
ทุกคนคะ นี่คือ นี่คือรอบอกรอบคอของทุกตัวนะคะ สากชนะเลิศอันดับหนึ่งขอเสียงผมมือให้สากหน่อยค่ะ
เอาพี่น้อง ผู้ใดที่ส่งเสือให้มันกับส่งเด้อบัดนี้นี่บักเขาเจ้าอกสามสองข้อยี่สิบสองอีสวยอกสามสี่ข้อยี่สิบสองบักเขาเหนียว อกยี่สิบแปดคอยี่สิบเอ็ดนิ้ว อีสักอกสี่สิบสองข้อยี่สิบหก
เบิ่งตะวัดตะวัดมันก็บ่ลุกขึ้น
โอ้ สากชนะเลิศเลยเหรอคะ ที่หนึ่งไปเลย number one number one ยายสากชนะเลิศ
มันไม่ใช่เรื่องที่ตรงนี้
ตะวัดก็บ่ลุกขึ้นมันสั่น
ความขี้คร้านมึงนี่เนาะ
สากได้ที่หนึ่ง number one แล้วไทยโอนี่สากมันที่หนึ่งของประเทศไทยจริง
ไฮโย
ๆ นะคะเนี่ย ยายจะตัดชุดให้สากแน่ๆเลย
ปวดแล้วมึง
ออกไปแล่นมันที่นี่มา
ไปวิ่ง
มามาเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อน
วิ่งเร็วๆอากาศดี อากาศดีเลย
โอ้ตัวอื่นวิ่งวิ่งอีสวยวิ่งปุ๊บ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 
ประตูหน้าบ้านปิดบ่ล่ะ
วิ่งอ๊บโอ้ย
ปิดเลยปิดเลย
ลุกยากลงยากลุกยากลงยากโอ้อากาศข้างนอกเย็นจังเลย
อากาศ
ไปไปไปอุ้ยยายไปแล้วยายไปแล้วอ๊บอ้ายตึงตังตึงตังตึงตังอากาศดีจังเลยค่ะ
เขาเล่นไปหอดใส่เรามึงยังมาตัวยตัวอยู่นี่อีอ้วนเอ้ย